นี่มันมีอยู่สวรรค์ถ้าว่าขาดนักปราชญ์อาจารย์ก็เป็นปฏิรูปประเทศได้ยาก อย่างบ้านเฮานี่นะ มันโซ่มาถึงขนาดนี้ถ้าเรามาตั้งอกตั้งใจปฏิบัติฝึกแต่เด็กๆน้อยๆเฮานี่ไป เป็นบ้านมีศีลมีธรรมขึ้นรู้จัก มันก็จะเริ่มขึ้นเท่านั้น ให้พระกันตั้งอกตั้งใจ นี่เมื่อฝึกนั่งเถื่อมันเมื่อยก็ไปลงมาให้พระ <coughs> เพิ่นสอนพระทำวัดสวดมนต์ เด็กๆที่หน่อยพระกันอ่านหนังสือพระกันอ่านพระกันท่องพระกันวนฝึกหัด ทุกๆคนเนี่ยพระกันเข้าใจเพิ่นมาซอยเฮา หาการหาเวลาที่ซอยกัน มันก็เจริญเท่านั้นเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้ ใครไม่มีธรรมะแล้วมันนับมือเสื่อมได้ ผู้เฒ่าก็บอกว่าเด็กน้อยบ่ได้เด็กน้อยก็บอกว่าผู้เฒ่าบ่ได้มันสิเฮ็ดจังไดนะ วัดก็บ่สัมพันธ์กับบ้าน บ้านก็บ่สัมพันธ์กับวัด เดี๋ยวก็นับมือมันจะห่างกันออก ห่างกันออกห่างออกห่างออกนี่ มันเป็นเรื่องจังซี่ ให้พากันเข้าใจ